Summer มาแล้วจ้า มาค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับ สาม อาทิตย์คิดถึงกันบ้างไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ พี่นาเดียนะคะอยู่ที่ Las Vegas นะคะสำหรับคนที่เป็นเพื่อนกันแล้วรู้จักกันแล้ว Welcome back นะคะ ช่วงนี้นะคะเวกัสเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆนะคะ ทะลุไปแล้วร้อยกว่าองศาก็คือเกือบ สี่สิบ องศาไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ทางเมืองไทยก็คงจะร้อนมากเช่นกันใช่ไหมคะ น้ำหอมตัวหนึ่งที่มัน scream summer summer มาแล้วจ้า น้ำหอมที่มันเรียกร้องเราอะจาก Collection ของเรา มันบอกว่าฮัลโหล summer มาแล้ว หยิบฉันมาใช้ได้แล้วนะคะ น้ำหอมตัวนี้ก็คือ Tom Ford Soleil Blanc ไปทำความรู้จักน้ำหอมตัวนี้กันให้มากขึ้น ตัวนี้เขาจะมีด้วยกันอยู่หลายไซส์นะ สิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร ร้อยมิลลิลิตร ตัวที่เราถืออยู่นี้เป็น ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา retail อเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ มีขายในทั้ง Sephora แล้วก็ในห้างทั่วๆไปนะ อย่าง Tom Ford เนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ก็จริงแต่ว่า Collection นี้นะคะของ Tom Ford เนี่ยเขาเป็น private brand collection นั่นก็คือเหมือนจะพิเศษมาหน่อย ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเช่นกัน เขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก Perfumer ของเขาก็คือคุณนาตาลีกราเซียเซโต เขาเป็นคนเดียวกันกับที่ทำน้ำหอม Jean Paul Gaultier Le Male ตัวสีดำนะคะ หนุ่มๆคนไหนใช้อยู่ก็คือคนเดียวกันกับที่ปรุงน้ำหอมตัวนี้ ขวดของเขานะจะมาในลักษณะเป็นขวดสีขาวทึบนะคะ รุ่นนี้เขาจะมี อี ดี พี กับ อี ดี ที นะคะ ตัวแรกเนี่ยเขาจะเปิดมาเป็นตัว อี ดี พี ก่อน อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น อี ดี ที ตัวนี้อาจจะไปสับสนกับ Eau Soleil Blanc ตัวนี้เป็น Concentrate อี ดี พี นะคะ เป็น Eau de Parfum อีกตัวหนึ่งจะเป็น อี ดี ที ขวดจะเป็น Frost ใสกว่า อันนี้จะเป็นขวดสีทึบนะ เดี๋ยวเราไปดู list note กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัว top note เนี่ยจะมี Pistachio มี Cardamom Pink Pepper แล้วก็ Bergamot Middle note เนี่ยเป็น ylang ylang Tuberose แล้วก็ Jasmine คือมะลิ ตัว base note เนี่ยก็จะเป็น Coconut Amber Tonka Bean แล้วก็ Benzoin คือยางเรซินนะนะคะ เราจำกลิ่นจำโน้ตของเขาได้ดีมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาทบทวนกลิ่นกันหน่อยบนผิวเรานะคะ เปิดมาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นกลิ่นพิสตาชิโอนะ ถึงจะได้กลิ่นพิสตาชิโอเปิดมาเนี่ย มันไม่ได้ออกพิสตาชิโอมาก มันจะเป็นกลิ่นที่แอบซ่อนอยู่เท่านั้น กลิ่นที่เราจะได้ชัดก็คือเบอร์กามอตกับ cardamom มากกว่า พอมันผ่านไปถึงช่วง middle note เนี่ยไม่ต้องทิ้งระยะเวลานานมากเลย กลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นหรือ tuberose เนี่ยเขาจะนำเด่นออกมาเลยค่ะ กลิ่นมะลินี่คือน้อยมาก แล้วกลิ่นของอีลังอีลานคือดอกกระดังงาเนี่ยมันโดนกลบไปด้วยกลิ่นของ tuberose นะคะ กลิ่นเปิดมาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ sharp squeezy กลิ่นมันคมค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลย คือกลิ่นของเบอร์กามอตกับกลิ่นของ tuberose มันจะนำเด่นนำหน้าคนอื่นออกมาเลยค่ะ พอมันไปถึง base note คือคนพูดกันเยอะมากว่าน้ำหอมตัวนี้มันเป็นกลิ่นของ suntan lotion เอาจริงๆเราไม่ได้ใช้สเปรย์กันแดดที่มันมีกลิ่นอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ relate กับกลิ่นแบบนั้น แต่ว่าถามว่ามันใช่ไหม มันมี hint ของความเป็นครีมกันแดดโลชั่นกันแดด เพราะว่าส่วนผสมของครีมกันแดดหลายๆตัวเนี่ยเขาจะใช้กลิ่น coconut ลงไปด้วย บนตัวเราเนี่ยกลิ่น coconut แทบจะไม่ออกเลยค่ะ มันจะได้เป็นกลิ่น amber กับกลิ่นดอก tuberose เนี่ยผสมกันมากกว่า ช่วงแรกๆเนี่ยเปิดมามันอาจจะเป็นกลิ่นที่คมหน่อย sharp หน่อย ซึ่งกลิ่นของ tuberose เนี่ยมันไม่ใช่เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความนัวหรือนวลอะไร แล้วพอมันไปผสมกันในช่วงท้ายของกลิ่นเนี่ยมันก็ยังจะมีความคมอยู่นะ จะต้องปล่อยมันไปสักประมาณถึงช่วงหลังไปแล้วอะกลิ่นมันก็จะค่อยๆมีความกลมมากขึ้น กลิ่นมันเป็นกลิ่นที่โปร่งสว่างในช่วงแรกๆ แล้วมันก็จะค่อยๆให้ความเข้มข้นเข้มขึ้น บนตัวเรานะจะอยู่ได้สักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงด้วยนะ แล้วแต่วันนะคะ การกระจายตัวของเขาอะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกหลังจากสเปรย์ไปนะ มันกระจายตัวได้ดีมาก ถึงขนาดที่แบบคนทักได้กลิ่นเลย แต่พอหลังจากชั่วโมงที่สาม ชั่วโมงที่สี่ไปแล้ว มันจะเป็นแค่ bubble รอบตัวนะคะ แล้วก็หลังจากชั่วโมงที่สี่ไปแล้ว เขาก็จะกลายเป็น skin scent คือมันจะไม่ได้ฟุ้งอะ แต่ว่าถ้าหยิบมาดมอย่างเงี้ย เราจะยังได้กลิ่นที่ค่อนข้างที่จะชัดเลย แล้วตัวนี้นะคะ ไม่แนะนำนะว่าฉีดปุ๊บขึ้นไปบนรถเนี่ย จะบอกว่ากลิ่นมันแรง กลิ่นมันฟุ้งถึงขนาดที่ว่า ผู้ชายขอเลื่อนกระจกรถลงเลยนะ <laughs> อายมากตรงนี้นะคะ กลิ่นมันค่อนข้างเข้ม อันนี้เป็นข้อแนะนำส่วนตัวนะคะสำหรับน้ำหอมตัวนี้ฉีดแล้วรอสักพักแล้วค่อยออกจากบ้านนะ มันอาจจะไปรบกวนคนใกล้ตัวเพราะว่าช่วงแรกนี่คือกลิ่นเขา projection ได้ดีมากจริงๆ กลิ่นท้ายสุดบนผิวเรามันจะไม่ออกเป็นครีมกันแดด กลิ่นมันจะไม่ออกเป็นกลิ่นของกะทิ มันจะไม่นัว มันจะไม่ครีม มีสักเท่าไหร่ มันจะกลายเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวผสมกับ amber มากกว่าสำหรับคนที่ได้กลิ่นกะทิอะดีจังเลยคนที่ได้กลิ่นมะพร้าวเขาได้กลิ่นแบบนั้นอะเราซื้อมาด้วยความที่รู้สึกว่าเราอยากให้เขาได้ออกเป็นกลิ่นกะทิบ้าง แต่ว่าบนตัวเรานะคะไม่ออกกลิ่นมะพร้าวเลยนะ ตัวนี้ใช้ไปไหนได้บ้าง มัน scream summer อะมันมันทำให้เรารู้สึกถึงว่าเราได้ออกไปพักผ่อนเที่ยวทะเลที่มันมีสายลมแสงแดดโรงแรมสุดหรู มันไม่ใช่กลิ่นทะเลอะแต่มันเหมาะกับการใส่ไปเที่ยวทะเล มันเป็นกลิ่นที่ทำให้ความรู้สึกของการได้ไปเที่ยวพักผ่อน มันเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกถึงไปนั่งเรือยอชต์อะออกไปข้างนอกไปชายทะเลใส่ชุดว่ายน้ำเป็นกลิ่นที่อยู่ตามชายหาดอยู่ที่พูลอยู่ที่สระว่ายน้ำมันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับวันสบายๆไปออฟฟิศได้ไปเดินเที่ยวได้ไป hang out กับเพื่อนได้ไปเที่ยวเดินห้างได้มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึก luxury แต่คุณไม่จำเป็นต้องแต่งตัวให้มันหรูอะเออเข้าใจไหมคุณใส่น้ำหอมกลิ่นนี้จะแต่งตัวส สบายๆก็ได้ มันไม่เชิงว่าออกเป็นทางการสำหรับเราตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้หยิบไปกับงานทางการสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้สำหรับผู้ชายเนี่ยกลิ่นมันไม่ได้ออกสาวมาก มันไม่ได้ออกหวานมาก กลิ่นมันค่อนข้างที่จะทำให้มีความรู้สึกว่าตื่นตัว มีพลังแล้วก็สดใส มันไม่ให้ความรู้สึกว่า mellow melt down เฉื่อย มันไม่ใช่กลิ่นแบบนั้นมันเป็นกลิ่นที่เป็น energy มันเป็นกลิ่นของพลังงาน น้ำหอมตัวนี้ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับคนใส่อีกด้วย เรามีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันช่วยทำให้มี energy ที่ดี แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับการไปเดทสักเท่าไหร่นะ เราว่ามันไม่ใช่กลิ่นที่เซ็กซี่มากนักนะคะ แล้วก็มันไม่ได้กลิ่นที่ยั่วยวนสักเท่าไหร่ ภาพตรงนี้เราไม่เห็นเลย ถามว่าใส่ไปคลับได้ไหม เราว่ามันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไปบาร์ตอนกลางคืน บาร์ที่มันเปิดโล่งตอนกลางคืน เราว่ากลิ่นนี้เหมาะนะ ช่วงอายุคนที่ใส่น่าจะสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ up ไปแล้วนะคะ มันไม่ใช่กลิ่นของเด็กๆนะ กลิ่นในช่วงของวัยทำงานนะคะกำลังดีเลย ภาพที่เราเห็นการแต่งตัวสำหรับคนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นแบบนี้นะ เสื้อผ้าลินินสีขาว เสื้อผ้าที่มันออกแนวซัมเมอร์ที่มันไม่ใช่ชุดที่มันเป็นทางการมาก อากาศที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนทั้งปี เพราะฉะนั้นน้ำหอมตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆกับการใช้เมืองไทยนะคะ ทางเราเนี่ยจะใช้ได้จนถึงสักประมาณช่วงเดือนกันยา ก็คือจะหมดช่วงหน้าร้อนแล้วก็เริ่มกลายเป็นช่วง autumn เนี่ยน้ำหอมตัวนี้เราก็จะไม่ได้หยิบมาใช้มากแล้วนะคะ มันเป็นกลิ่นของความสดชื่น มันเป็นกลิ่นของการได้เที่ยวพักผ่อน มันเป็นกลิ่นของวันหยุดพักผ่อน ถ้าคุณไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อน อย่างน้อยใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกได้แบบนั้นจริงๆตัวนี้ไม่แนะนำให้ blind blind นะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจความซับซ้อนของกลิ่นของ Tom Ford อย่าง Tom Ford เนี่ย ตัวนี้เราถือว่าเป็นการดมที่ง่ายของ Tom Ford แล้วนะ แต่ว่าง่ายของเรากับง่ายของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน แต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่ ตัวนี้มันทำให้เรานึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งที่เรามีอยู่ใน Collection แล้วเราเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ นั่นก็คือ Aerin Hibiscus Palm กลิ่นมันมีความแตกต่างกันอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าคนที่ชอบ Soleil Blanc ตัวนี้ Aerin ก็เป็นกลิ่นที่เรียกว่าเป็นตัวที่ใกล้เคียงกันที่สุดเท่าที่เราเคยดมมานะคะ ตัวนี้นะใส่ไปแล้วคนทักค่อนข้างจะเยอะเลยว่าหอมมากๆเลยนะคะ ไปที่ทำงานก็มีคนทัก ถ้าจำเป็นจะต้องขึ้นรถไปกับใครนะคะ อันนี้ระวังการใช้งานนิดหนึ่งนะ ใส่ที่ไรอ่ะก็อารมณ์ดีทุกทีนะคะ เป็นเป็นกลิ่นที่ uplifting mood ด้วยตัวนี้ จบการรีวิวน้ำหอม Soleil Blanc จากบ้าน Tom Ford กันลงไปแล้วนะคะ ใครเคยมีเคยลองเคยใช้น้ำหอมตัวนี้บ้าง รบกวนคอมเมนต์มาบอกด้านล่างบ้างนะคะ ว่ารู้สึกแบบเดียวกันหรือเปล่า เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้ว อืม ฉีดแบบบ่อยมาก ดมทีไรก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยค่ะ ลองไปหาดมดูกันนะคะ บาย